ตำปลาหมึกอะความนัวยามค่ำคืนนะคะ ยามดึกยามดื่น นี่ ตำหัวปลาหมึก เอ้ยตำหนวดปลาหมึก หอยแครง ซั่วไปเลย อืม หอยแครง มองเห็นหรือเปล่า เล็กหน่อยแต่อร่อยนะ อร่อยมาก หอยแครง พันเข้าไป อืม อืมหนวดปลาหมึก อร่อยแบบจริงจังมาก เท่านี้แหละ มาเยอะเฉยๆ ไปละ <laughs>